AION นะครับเป็นแบรนด์ที่ถูกก่อตั้งปี 2560 นี่เองนะครับ มีชื่อเต็มว่า GAC AION New Energy Automobile หรือว่า GAC AION นะครับ มุ่งนำเสนอยานพาหนะและการใช้พลังงานในรูปแบบใหม่ รวมทั้งสร้างแบรนด์ในระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือในการสร้างยานพาหนะที่ใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนนะครับ สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับพาทุกคนมาที่เมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับแล้วก็ทริปนี้พิเศษมาก เพราะว่ามากับ GAC หรือว่ากวางโจว Automobile Group นะครับซึ่งก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อไม่นานนี้นะครับพร้อมกับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ AION นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้มาเข้าเยี่ยมชมสายการผลิต รวมทั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของทาง GAC อีกด้วยนะครับและเมื่อเร็วๆนี้ GAC ก็ยังได้ประกาศว่า ตนเองเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์ครบ 1 ล้านคันได้เร็วที่สุดในโลกนะครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 4 ปี 8 เดือนเท่านั้น มีการเปิดตัว AION Y Plus ในประเทศไทยเมื่อต้นเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังมีอีกแบรนด์นะครับนั่นคือ Hyper ซึ่งก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า High Performance อีกด้วยนะครับ เอาล่ะ ไหน ๆ มาถึงกวางโจวแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่เราจะต้องมานะครับนั่นคือมาล่องเรือนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาล่องเรือที่แม่น้ำจูเจียงนะครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าแม่น้ำจูเจียงเนี่ยจริงๆเป็นแม่น้ำสายสำคัญของ ที่กวางโจวนะครับมณฑลกวางตุ้งแห่งนี้เพราะถือว่าเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนในมณฑลนี้ทั้งหมดเลย รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วแม่น้ำจูเจียงเนี่ยเขามีความยาวนะความยาวจริงๆเลยนะ 24,000 กิโลเมตรนะสุดๆมากๆเลย แล้วก็เป็นแม่น้ำที่มีความใหญ่และความยาวเนี่ยเป็นอันดับ 3 นะฮะรองมาจากแม่น้ำฮวงโหนะฮะแล้วก็แม่น้ำแยงซีแยงซีเนี่ยอันดับหนึ่งฮวงโหเนี่ยที่2นะฮะหรือเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำฮวงสำหรับจูเจียงเนี่ยเป็นอันดับ 3 เสียงจะสั่นนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ 11 องศามือนี่เย็นไปหมดเลยนะฮะก็เล่าคร่าวๆนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการมาที่กวางโจวเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ถ้าสมมุติว่าใครมาเที่ยวนะฮะแนะนำเลยว่าอยากจะให้มาลองล่องเรือที่นี่ดูจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับและเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราจะเข้าไปดูกันที่โรงงานของ GAC นะครับของ AION เนี่ยว่าที่เขาบอกว่าเป็นโรงงานที่เป็น AI เป็นยังไงมีความน่าสนใจขนาดไหนรวมทั้งในส่วนของ R&D นะครับหรือรถรุ่นต่างๆเขาและครั้งนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ทดลองขับ แบรนด์ Hyper นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งของ GAC ด้วยเหมือนกันน่าสนใจมากๆ ตอนนี้เดี๋ยวให้ไปดูในบรรยากาศของการล่องแม่น้ำจูเจียงกันก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่โรงงานแล้วก็ที่ R&D ครับ อย่างที่บอกกันไว้ครับวันนี้เนี่ยเรามาที่ โรงงานผลิตนะครับแล้วก็จะมาที่ R&D ด้วยรวมถึงตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สนามทดสอบของทางGAC นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยตอนก่อนที่จะมาที่สนามเนี่ยนะครับเราไปที่โรงงานประกอบรถยนต์ของ GAC AION กันก่อนนะครับที่นั่นถือว่า เป็นโรงงานผลิตที่ทันสมัยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือโรงงานแห่งนั้นน่ะเขาสร้างขึ้นมาโดยใช้เวลาอยู่แค่4 ปีกับอีก 8 เดือนแต่เขาสามารถผลิตรถออกมาแล้วถึง 1 ล้านคัน อันนี้ถือว่าเป็นการผลิตที่โอ้โหถือว่าทำได้เร็วมากเพราะว่าต่อ1คันเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสัก35 วินาทีเท่านั้นเองถือว่าทำได้เร็วมากและที่โรงงานแห่งนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นโรงงานอัจฉริยะซึ่งก็มีระบบ AI เนี่ย เข้ามา ใช้ในเรื่องของระบบการผลิตในนั้นนะครับซึ่งข้อดีของลายผลิตของเขามีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องผลิต รถรุ่นเดียวกัน ในลายเดียวกันนะครับซึ่งในลายเดียวกันเนี่ยเขาสามารถที่จะผลิตในหลากหลายรุ่นหลากหลายสีได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็โรงงานแห่งนี้เนี่ยเขายังผลิต2รุ่นนะครับนั่นก็คือตัวแบรนด์ของ AION นะฮะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบรนด์ของ Hyper นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดวิสัยทัศน์เกี่ยวกับGAC AION มากๆเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ไปดูเรื่องของโรงงานผลิตแล้วเนี่ยโรงงานเขาถือว่าเป็นโรงงานที่มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับเรื่องกลิ่นเรื่องมลภาวะอะไรต่างๆในโรงงานเนี่ยถือว่า สะอาดมากแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับกลิ่นโรงงานเวลาที่เราไปเดิน เยี่ยมชมในหลายๆที่นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ย ใช้คนในการประกอบรถด้วยเหมือนกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคนกับเครื่องจักรเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่านะครับโดยเฉพาะในหลากหลายชิ้นส่วนที่มีความสำคัญและเป็นชิ้นใหญ่ๆพวกนี้นะครับจะใช้หุ่นยนต์ในการประกอบทั้งหมดเลยนั่นก็เท่ากับว่าในงานประกอบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานสูงแล้วก็มีความละเอียดมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของที่จะต้องประกอบในชิ้นส่วนที่เป็นรายละเอียดเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะใช้แรงงานคนนะครับซึ่งเขาก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบที่ค่อนข้างที่จะทำให้งานประกอบนั้นมีความ มีคุณภาพที่สูงนะครับก็ถือว่าโอ้เป็นโรงงานที่มีความน่าสนใจมากนะครับถัดมาที่ R&D ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะบันทึกภาพได้นะครับแต่เล่าให้ฟังว่าที่นี่มีรถยนต์ที่เป็นต้นแบบเนี่ยหลากหลายรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถในกลุ่ม SUV นะครับ MPV ซีดานหรือแม้แต่ตัวที่เป็นซุปเปอร์คาร์ของเขาเองเนี่ยถือว่า ทำไว้ได้หลากหลายรุ่นนะครับมีไอเดียอะไรต่างๆที่เขาทำมาไว้เนี่ยผมถือว่าในแง่ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะครับในช่วงเวลา 6 ปีที่GAC เนี่ยได้ทำบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มประกอบรถยนต์รวมถึง มาทำตลาดในประเทศไทยนะครับพร้อมทั้งมีโรงงานประกอบในประเทศไทยด้วยถือว่าในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้เนี่ยเขามีการวิจัยและพัฒนา product ของเขามาได้น่าสนใจมากโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นพวกรถ hyper เป็น hypercar เป็นซุปเปอร์คาร์อย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าซุปเปอร์คาร์ดีกว่าเพราะว่ารถระดับพรีเมียมเป็น high performance นั่นเองนะครับสำหรับแบรนด์ของ Hyper นะครับซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในส่วนของพวกการผลิตแบตเตอรี่นะครับ ที่บอกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีความทนทานสูงนะครับป้องกันการกระแทกป้องกันการเกิด เพลิงไหม้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงพาไปดูในส่วนของ magazine แบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็พาไปดูในส่วนของ วัสดุอะไรต่างๆที่จะนำมาประกอบทำเป็นแบตเตอรี่ใน1ก้อนนะครับซึ่งทุกอย่างนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นทริปที่พิเศษมากเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูในทุกจุดได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าแบบพิเศษจริงๆสำหรับการที่ GAC เนี่ยให้สื่อไทยเนี่ยได้เข้ามาเห็นถึงหลังบ้านกันขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า ในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของ Product ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจากที่ผมได้ไปเดินดูเยี่ยมชมในโรงงานหลายๆแห่งในทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่นหรือแม้แต่แบรนด์ของทางยุโรปเองแบรนด์ของจีนเองตอนนี้ก็ถือว่าทำโรงงานได้มาตรฐานสูงมากนะครับโดยเฉพาะ GAC ที่วันนี้เรามาเนี่ยก็ถือว่าถ้าในเรื่องของคุณภาพเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องความสะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยถือว่าไม่ได้แพ้ใครเลยนะครับค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นกันอีกด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่สนามทดสอบแล้วนะครับวันนี้เราจะได้ลองขับ Hyper ตัว HT นะครับแล้วก็จะได้ลองนั่งตัว Hyper SSR ซึ่ง SSR เนี่ยเราไม่ได้ขับน่าเสียดายมากแต่เขา จะมีเจ้าหน้าที่คอยขับให้นะเป็นทีมวิศวกรเขาเป็นคนขับให้เพราะว่าตัว SSR คันนี้เนี่ยถือว่าเป็น ความแรงในระดับซูเปอร์คาร์ได้เลยเพราะว่า0ถึง100เนี่ยภายใน 1.9 วินาทีเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของรถที่เราจะได้ลองขับนั่นคือตัว Hyper HT เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามอเตอร์เขามี2ตัวนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยตัวหนึ่งก็330 นิวตันเมตรแรงบิดนะฮะกับอีกตัวหนึ่งก็350 นิวตันเมตรก็ถือว่าเป็นรถ SUV ที่ไซส์ใหญ่นะครับมีรุ่นที่เป็นประตูเปิดปีกนกด้วยนะครับก็ถือว่ามีแรงบิดรวมกันแล้วรวม700 กว่านิวตันเมตรก็ถือว่าเป็นแรงบิดที่ค่อนข้างสูงด้วยเหมือนกันเดี๋ยวไว้ลองดูนะครับลองขับกันดูในรถอีกทีแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าในส่วนของ Hyper HT เนี่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาเล่าคุยกันต่อครับ ก่อนขับตัว Hyper HT นะฮะเขามี instructor ให้เราได้ลองนั่งก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองขับกันครับเราไปลองนั่งดูก่อนดู feeling จากการเป็นผู้โดยสารดูนะฮะนั่งตอนหน้า ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่แบบท่านั่งมันสบายมากๆเลย แล้วก็ห้องโดยสารเขาแบ่งเป็น cockpit โอ้0 ถึง 100ไวมาก แต่ feel ช่วงล่างมันจะ นุ่มหนึบนะไม่ได้แบบนิ่มมากเป็นนุ่มหนึบ แล้วรถตัวถังใหญ่แบบนี้เนี่ยโอ้โหอัตราเร่งไฟฟ้าแน่นอนมันมาไวอยู่แล้วล่ะ นั่งสบายมากเบาะหน้าเนี่ยถือว่าแบบกระชับตัวดีแล้วพอมันเป็น cockpit อย่างเงี้ย slalom ด้วยความเร็วประมาณสัก เกือบ90เมื่อกี้ เฮ้ยถือว่าอาการค่อนข้างดีนะท้ายไม่ได้มีอาการอะไรเลย สั้นๆแป๊บเดียวจบแล้วเดี๋ยวเรามาลองขับกัน เอาละเดี๋ยวเราไปลองขับกันบ้างครับ กับ Hyper HT นะฮะ บอกว่าเป็น SUV ที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะห้องโดยสารนี่กว้างและนั่งสบายมาก เดี๋ยวมาลองดูกันว่า feeling ในการขับเป็นยังไง ไปแล้วครับ โอ้น้ำหนักพวงมาลัยเบามาก เอาละครับเดี๋ยวผมจะเติมคันเร่งจากตรงนี้ไปเลยนะครับ1 2 3ไป กดเต็มที่ ถึง100ละ <coughs> โหไวมากๆน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับความกระชับของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะแม้ว่าพวงมาลัยจะทรงแบบแปลกๆนิดหนึ่งนะฮะน้ำหนักเบรกนุ่มนวลนะฮะ เข้าโค้งเข้าไปดันเข้าไป เติมคันเร่งเข้าไปหน่อย โค้งนี้ผมขอเติมคันเร่งเข้าไปอีกนิดนึง ขออนุญาตสลาลอมนิดนึงนะครับ อีกทีหนึ่ง อาการด้านท้ายมีออกขึ้นมาหน่อยๆนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะครับ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าคร่าวๆนะสั้นๆแบบนี้เนี่ยลักษณะการขับเขาเนี่ยในความเป็น SUV เนี่ยตัวถังเขาค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนะแต่ว่าความคล่องตัวค่อนข้างสูงแรงบิดของเขาเนี่ยมาสบายๆมากเลยรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณสักถ้าจำตัวเลขผิดนะเกือบๆ700 นิวตันเมตรก็ถือว่าเป็นแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่เป็นรถที่ขับได้แบบสะดวกสบายเบื้องต้นนะ แต่แน่นอนฮะเรื่องของ รถลักษณะอย่างนี้เนี่ย ช่วงล่างด้านท้ายเนี่ยก็จะมีอาการแบบ โหวงๆบ้างนิดนึงเวลาเราขับนะแต่ตอนเรานั่งเนี่ยจะยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจนะ ถ้าลองปรับช่วงล่างให้แน่นๆดูอีกสักนิดนึง น่าจะดีกว่านี้แน่นอนแต่รวมๆแล้วถือว่าโอเคนะเนี่ย เยี่ยม เรามาลองนั่งตัว Hyper SSR กันนะครับ 1,230 นิวตันเมตรนะฮะแรงขนาดไหน วัด go โอ้ย ไปถึง180โอ้โห แทบไม่ได้นับเลยว่า0 ถึง 100เมื่อกี้เท่าไหร่มันวุบเดียวจริง โอ้โหแล้วเบรกเข้าโค้งแบบ โอ้ช่วงล่างมันหนึบมาก
And then slalom at 100.
โอเคนี่เป็นการสลาลอมด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูอาการกัน โอ้ แหมพี่เขาสนุกใหญ่เลย แหม โอ้โห นี่อารมณ์เหมือนเป็นรถขับหลังเลยนะแต่เป็นขับหลังที่แบบ มันเกาะมากโอ้โหช่วงล่างนี่ยอมใจเลย แค่0 ถึง 100ก็ดีแล้วนะสลาลอมแบบนี้โหดจัด หนึบสุดๆเจ้า <laughs> โคตรว้าวเลย เอาละครับจบแล้วฮะวันนี้กิจกรรมของเราทั้งหมดตั้งแต่ไปดูที่ โรงงานประกอบนะครับมาที่ R&D แล้วก็มาที่สนามทดสอบแบบนี้นะฮะซึ่งโอ้โหเมื่อกี้นี่ ใจยังสั่นอยู่เลยไปลองนั่ง Hyper SSR มา 1,230 นิวตันเมตรนะแรงบิดรวมมอเตอร์หน้า1ตัวมอเตอร์หลังอีก2ตัว โอ้โห เขาขับซะแบบว่าไม่ใช่แค่0ถึง 100นะ0ถึง 100 1.9 วินี่ไม่ได้นับเลยว่า 1.9 วิจริงหรือเปล่าเพราะกดไปในกับ180ระยะทางประมาณสัก ไม่ถึง400เมตรดีสักเท่าไหร่แล้วก็เข้าโค้งสลาลอมโชว์อีก โอ้โหสลาลอมด้วยความเร็ว100นิดๆอ่ะ100กว่าโอ้โหไม่ยอมหยุดเขาทำปกติคนอื่นรอบ2รอบนี่เราลองสัก 3-4 รอบโอ้โห แต่ช่วงล่างต้องยอมรับเลยว่าหนึบมากแล้วก็แน่นมากนี่ถือว่าพุ่งตรงนะอิจฉาเขาเลยนะว่าเขาสามารถที่จะทำเทคโนโลยีในการขับขี่รถในสไตล์แบบสปอร์ตแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับเอาว่าทั้ง2คันนี้นะฮะทั้งตัวของ Hyper SSR นะครับรวมถึง Hyper HT เนี่ยใน character ของเขาเนี่ยผมว่า มันมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของอัตราเร่งของการเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยยังไงก็รู้แล้วครับว่าช่วงอัตราเร่งช่วงต้นมันดีอยู่แล้วแหละมันเร็วอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่เหลือคือเป็นการ เซตเรื่องของระบบช่วงล่าง ความสัมพันธ์ระหว่างการใช้คันเร่งเบรกแล้วก็พวงมาลัยว่าเซตมาเป็นในลักษณะไหน อย่าง Hyper HT เองเนี่ยจริงๆก็เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวนะฮะช่วงล่างเนี่ยเวลาที่เราขับทดสอบในสนามแบบนี้อาจจะมีอาการแบบท้ายแบบแกว่งๆอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในการใช้งานจริงเหมือนกับรถจากค่ายจีนในหลายๆค่ายนะครับที่ได้ลองเนี่ยการขับในสนามทดสอบอย่างหนึ่ง แต่การใช้งานจริงอีกอย่างหนึ่งแต่เชื่อว่า Hyper HT เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเอามาขับใช้งานแบบในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าจะค่อนข้างตอบโจทย์กลุ่มที่เป็นครอบครัวมากๆเลย เพราะว่านอกจากประตูปีกนกด้านหลังที่แบบมันเก๋มากแล้วนะเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารก็น่าสนใจโดยเฉพาะในฝั่ง ข้างผู้ขับขี่เนี่ยประตูด้านหน้าตรงนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะออกแบบได้ดีนะดูมีความละมุนมากๆแล้วก็ท่านั่งที่นั่งได้แบบค่อนข้างสบายเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจถ้าเอามาทำตลาดในไทยเนี่ยถ้าราคานะประมาณแบบสักไม่เกินสัก 1.7 ล้านบอกว่าน่าสนใจส่วน Hyper SSR เนี่ยนู่นเป็นระดับซูเปอร์คาร์ไปแล้ว0 ถึง 100 ใน 1.9 วิชาร์จไฟครั้งหนึ่งวิ่งได้ 1,000 กิโลเมตรโดยประมาณถ้ามาในราคา 5 ล้าน 6 ล้านเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นไงแต่ในภาพรวมก็ถือว่าในครั้งนี้เนี่ยที่เราได้มาเห็น เปิดบ้านมาดูทั้งหลังบ้านของ GAC นะฮะ AION ซึ่ง ในส่วนของโรงงานว่าจะเป็นโรงงานที่ใช้ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับเอาหุ่นยนต์เข้ามาประกอบมาต่างๆเราได้เห็นในส่วนของ R&D ที่เขาพัฒนารถเนี่ยโดยมีดีไซเนอร์จากทั่วโลกเนี่ยมาร่วมทำงานกับตรงนี้นะครับ เขาพยายามที่จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์รถที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานก็จริงนะครับประมาณสัก 6-7 ปีโดยประมาณเนี่ยนะฮะ6 ปีกว่าๆเท่านั้นเองแต่ว่าในช่วง 4 ปี 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถผลิตรถได้ 1 ล้านคัน และรถ 1 ล้านคันของเขาก็เข้าไปอยู่ในตลาดจีนรวมถึงในบ้านเราก็เริ่มมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าในความตั้งใจของเขาอยากจะทำรถเพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและแสดงให้เห็นถึง วิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจของเขาทำให้เห็นว่ารถของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขนาดไหน ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยขนาดไหนรวมทั้งมีไอเดียในการสร้างสิ่งต่างๆทั้งเรื่องของการออกแบบและหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ภายในตัวรถเนี่ยให้ตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างพอเราได้เห็นโรงงานประกอบเห็นคุณภาพในการประกอบเห็นงานของเขาที่ออกมาแล้วเนี่ยเห็นความตั้งใจเห็นแนวทางของ R&D เขาศูนย์วิจัยและพัฒนาของเขาแล้วเนี่ยจนมาถึงการได้ทดลองขับในสนามเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า อิจฉาครับ อิจฉาที่เขาสามารถทำได้ขนาดนี้ผมไม่พูดเชียร์ว่าโอ้โหเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ ในประสบการณ์ที่เราได้เห็นโรงงานผลิตรถยนต์ได้ทดสอบรถมาหลากหลายรุ่นจนมาถึงยุคปัจจุบันที่กลายเป็นยุคของยานยนต์ไฟฟ้าเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ต้องยอมยกนิ้วให้เขาเหมือนกันนะครับว่าด้วยการพัฒนาของเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสามารถที่จะผลิตรถออกมาได้หลากหลายแนวทางขนาดนี้และตอบโจทย์การใช้งานได้แบบนี้นะครับ ไม่แปลกใจเลยที่พอมาที่กวางโจวเนี่ยฮะ เราได้เห็นรถของ GAC AION หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะครับที่ขับใช้งานอยู่ที่นี่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเขาทำให้เราภูมิใจแทนเข้าไปด้วยเลยเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะอยากจะลองดูว่า feeling ของการขับใช้งาน GAC AION เป็นยังไงเนี่ยบ้านเราก็มีจำหน่ายแล้วในรุ่นตัว Y Plus นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะงานมอเตอร์โชว์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ย เขามาออกบูธด้วย ไปลองดูคันจริง ลองจับลองสัมผัสลองทดลองขับกันดูครับ แล้วจะรู้ว่าด้วยเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของ GAC เนี่ยถือว่าทำได้ไม่เป็นรองใครจริงๆครับ เอาละครับ วันนี้ขอลาคลิปนี้นะฮะที่สนามทดสอบที่เมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีนไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับ Auto Update by Grand Prix Online กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขึ้นรถบัสแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้เก็บค่า